ไก่มันอ้อนเลยเหรอครับ
All other squads, or secure the crown to win.
ไก่ก็หนีไงเวลาเจอไอ้นี่ไม่ค่อยหนีไงมันก็เดินมองเราเหงียนคอมองเราเลยเราเดินใกล้ๆอ่ะ
อ๋อ
มึงจะมาทำไมกูอะไรเงี้ย มันสู้เลยแหละ
อืม แข่งกับม้าอ่านชนะพี่
ยิ่งประมาณนะถ้ามันมีลูกตัวน้อยๆนะยิ่งห่วงเลยแหละนะ เดินประกบลูกเลยละ
ถือว่าไอ้บิ๊กมาโดนกัดมากัดหำอ่ะ ห่านกัดหำ
อ่านกันครับ
ก็เดือดอีกแน่ๆนะ
ก็ให้มันมา
Weapon obtained. Acquired hack. Base weapon acquired.
That's our first kill.
I deviated too far from the squad.
เว้ย
โดนแล้วเหรอ
โล่วะ
Weapon potential maximum.
เฮ้ยคนมา หรือเปล่าวะ เป็นเสียงใครเพิ่งมา
ว้า
Hack pinpointed. Better.
อืม
Warning. Sectors will soon be collapsing.
Better.
เฮ้ยตอนนี้ปืนพกหายไปไหนวะเนี่ย
พี่ได้กระบอกเดียวอ่ะเฮ้ยพี่ได้สองอันนี้ว่ะ ได้เป็นไงอันวะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อยู่อย่างงี้นะ
Marked the objective.
พี่อยู่หลังคาดูอยู่เนี่ย
มีคนเหรอพี่โก
มีคนนึงเห็นอยู่คนแบบ
เอาแม่งเลยไป
เดี๋ยวเพิ่งมันอยู่ไหนมาแล้วไปนู่นแล้วไปหนีไปแล้ว โอ้หนีไปไกล แล้ว
Come on.
วิ่งเล่นปืนอะไรบ้างเนี่ยอ๋อนี่ไง
ไม่รู้เจออะไรก็เก็บไปก่อนเลย
วิ่งเล่นปืนกลบ้างเนี่ย
เอายิงไม่โดน
ไม่เล่นร้อยนัดไปเลยถ้างั้นนะถ้ามันยิงไม่โดนจริงๆอ่ะ
เรียพอร์ต
An improvement.
ถ้ามันยิงไม่โดนก็เล่นร้อยนัดไปเลยบิ๊ก
Warning. Watch out for collapsed sectors.
เล่นร้อยนัดไปอันหนึ่ง แล้วค่อยเล่นปืนระเบิดอีกอันหนึ่ง แบบนี้มันช่วยเพื่อนได้เยอะกว่า ร้อยนัดยังไงมันก็ต้องสาดโดนบ้างเหรอวะฝึกไว้ดิ
ไม่
มีคนอยู่กับเรา
พี่ก็ว่าพี่ได้เสียงพี่อาจจะมองไม่เห็นคนอ่ะ อยู่ตึกสองข้ามนะ
น่าจะอยู่ตึกข้างหน้าผมอีก ผมอยู่ตึกเดียวกับพี่โกนะวะ
ตรงนี้ นี่ไงเจอละ
No damage to the scratch.
โดนไป30
Intact. Need to reload.
โดนช่องเวฟผมไปไหนวะ
ขึ้นฟ้าไปไหนแล้ววะ
นี่ เสียงมาอยู่ตรงนี้ไหมเหรอ
ดิ๊กถูกน่ะ
เนี่ยบนเนี่ย
ลูกบอลไปแล้ว
ไปเอาช่างหัวแม่งก่อน
Sectors are about to
โดนโดน
เพื่อน
collapse.
โดน
มันอยู่ไหน
มันมีสองคนนะเจอแล้วอีกคนนึงละ นี่ไง
ไม่มี ไม่มีสแลม
โดนไอ้เหี้ยโดนแล้วนะเอ้ยยิงแม่นขึ้นมาเฮ้ย ชมตัวเองไอ้สัตว์
Backup is en route.
เอามาดิ
Better.
ไปไหนแล้ววะ
ข้างล่าง
รอดนี่ไง
50
เอาช่องเวฟผมไป เรียบร้อยกลางอากาศ
Killer engagement. Have to reload.
มีตัวนึง
บอล
บนทางรถไฟ
ระวังระวังปืนลูกระเบิดระวังปืนลูกระเบิด
เฮ้ยมีคนยิง
จะตายแล้วไอ้เหี้ย
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
Clean and quick.
ตายตาย
Ammo check.
หมดยังพี่โกกี่ตัว
ยัง
Back.
โอ้ยข้างบนข้างบน
บนทางรถไฟรถไฟ
บนไหนวะบิ๊ก
เนี่ยบนตึกเนี่ย มาแล้ว
อีกแค่นัดเดียวเองไอ้เหี้ย
Be alert, contenders. A sector has collapsed.
ไปไหนแล้ว
Backup is en route.
บนรถไฟมี คน
Hard contact.
ตายดิควาย
The cooldown accelerator event is about to start.
ตึกฝั่งตรงข้ามผมอะดักให้หน่อยเดี๋ยว
An inconvenience. Not yet.
ตาย
No damage taken.
ตายใช่ไหมนายตรงเนี้ย
Good kill.
ตายตาย
ยิงขี้เมื่อกี้ไอ้สัตว์
Interesting. Backup is en route.
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
เห็นแล้ว
เห็นปะที่มาร์กอะ
เพื่อนมันมาด้วย
Be aware of your location, contenders. Sectors are starting to collapse.
ควาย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 ค้าง ไอ้สัตว์
One squad remaining.
ควายเอ้ย
Evaluating. Ammo check.
ไปไหนแล้ววะไอ้เหี้ย
ข้างล่างข้างล่าง
This hardly matters.
The cooldown accelerator event is ending.
พี่โก
No. Grass. Processing.
มันอยู่ไหนเนี่ย
ไหนพี่เอามีดฟันมันดูดิดูชื่อดิดูสิพี่เอามีดฟันมันไอ้สัตว์
โกโดนข้างหลัง
Backup is en route. Have to reload. Need to reload.
มีตัวนึงมีตัวนึง
And equipment. Hold up. Utilize.
A sector has collapsed.
โอ้โหไอ้สัตว์
มาเอาตัวบนข้างบนนี้ก่อนข้างบนตึกนี้ก่อน
Have to reload. Backup is en route.
Four hostile. Five in the ground.
ได้ เห็นที่เอามีดฟันปะไอ้เหี้ยโคตรเกรียนเลยสัตว์เนี่ย
ไม่เห็นเลยตัวไหนอะ
Warning.
ไอ้ตัวอยู่ข้างล่างกันแหละพี่เอามีดฟันมันเลยไอ้เหี้ย
Sectors will soon be collapsing.
เฮ้ยผมอย่างนี้ดีวะ
กระสุนไม่หมดไอ้สัตว์
Reload.
เหี้ยเอามีดฟันไอ้สัตว์
ขึ้นตึกก่อนดีกว่าไป
ไอ้คน
ตรงไหนอะในบิ๊กมาร์กกันเหรอ
ตึกเนี้ยคนเดียวเดียวคนเดียวคนเดียว
Backup is on evaluating.
ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ติด
โอ้ยมันใส่โล่มันใส่โล่
โอ้โหเฮียติดโล่อีกไอ้เว้ย ขึ้นไปไม่ได้แป๊บนึงติด cooldown อยู่ ไปทางนี้แล้วไปทางนี้แล้วไปทางนี้แล้ว
ลูกบอลอีกแล้วไอ้เหี้ยหนีอะ
ผมยิงให้แตกแล้ว
กระสุนพี่หมดแล้วนะ
เปลี่ยนแม็กอยู่ โดนไป 42
Backup is en route. Need to reload.
เฮ้ย
ไหนแล้วอะ
หนีแล้ว
ลูกบอลนี่ไง
หนีนู่นน่ะ
เล่นตึกใหญ่เนี่ยไปไปไปเข้าตึกนี้ไป
Warning. Watch out for collapsed sectors.
Waiting. Backup is on.
ยิงมันยิงมันยิงมัน
Reloading.
โอเค
แตกไอ้ สัตว์
Never leave survivor. Ammo check.
กระสุน หมดว่ะทุกคนว่า
The health kit event is about to start.
ข้างล่างนะเข้าตึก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 หาของตึกนี้ของเยอะ
Sectors are about to collapse.
โล่โล่โล่
พี่ไม่ได้ใช้ดิพี่ใช้
ร้อยนัดร้อยนัด
10 squads still fighting for
ร้อยนัด
ใน teleport ไหน
ปืนพกปืนพก
dominance.
ใช้อยู่นะ
Hack pinpointed.
ปืน ใช้เต็มแล้วเต็มแล้ว
ปืนพกมักเลย
ปืนพกปืนพกปืนพก
เออไปเอา ไอ้เหี้ยทางออกไหนไอ้สัตว์เอ้ย
Eyes on danger.
อันนี้ Reaper เหรอ
เหี้ยนี่กระจกไอ้สัตว์ กระจกที่เข้าไม่ได้
ปืนพกอีกแล้ว สองอันเลยอยู่ข้างล่างข้างบนอ่ะเต็มยังอ่ะพี่โกะ
ยัง
Qualitative improvement.
เหลือ
ไอ้บิ๊กใช้ปืนนี่เหรอยิงโดนเหรอวะ
สองอันนะ
โดน เมื่อกี้ตายคนหนึ่ง
ดีดีดี
The health kit event is ending.
ยิงโดนก็ดีแล้ว
มันต้องเล็งไม่เล็งไม่โดนใจ
เราต้องเล็งอยู่แล้วถ้าเป็นปืนนั้นอะ
ปืนไหนอะปืนพกกันเหรอ
Better.
ปืนอะไรวะ
FAL อ่ะยิงทีละนัดอ่ะ
ไม่ปืน ตะไนอ่ะ
โอ้แรงนะน่ะปืนนั้นแรงนะน่ะ
Be alert, contenders. A sector has collapsed.
ใช่ใช่
ถ้ายิงโดนนะแรงมากเลย โอ้ย
Better.
อ้าวในไม่เต็มนี่หว่า เหี้ย
เฮ้ยอะไรไม่เต็ม shockwave ผมยังไม่เต็มอ่ะ
เออพี่เจอพี่เก็บไปแล้วพี่ไหนเต็มหมดแล้ว
ยังขั้นเดียวอยู่เลย shockwave อะ
Warning.
เนี่ยทักเว็บ
Sectors will soon be collapsing.
เออนั่นน่ะไอ้บิ๊กจะเจอน่ะ
ของงานเลยทักเว็บเนี่ย
เออจัดอะไรบิ๊กเอ้ยจัดอะไรไหน
ไปครับ
พี่หาปืนพกเหลืออันเดียว
ปืนพกเมื่อกี้เก็บไปแล้วใช่ไหมสองอันนะพี่โก
เก็บไปแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วสองอันละ อ้าวเฮียเก็บทำไม ทองหมดแล้วเฮียเปลือง
อันนี้มีคน
เพิ่งเพิ่งไปนะ
Come on.
Five squads are still standing.
โอ้เต็ม พอดีอ่ะ ตัวมาเอาดิ
อะไรอะตรงไหน อ๋อ ทำไม
Interesting.
เมื่อกี้ก็ไปตึกนี้อ๋อไม่ได้เข้าตึกนี้
A sector has collapsed.
ไอ้บิ๊ก Shockwave ตรงไหนวะ
หืม
คือใครยิงไหน
ไม่เห็นมา
Armed. Deadly.
มา มาอยู่ไหนวะอยู่ที่เราไม่ใช่เหรอ
ไหนคนมาไหนคนมาคนมา
ตึกนี้ปะ
The supply crate event is about to start.
เร็ว
Still intact.
Be aware of your location, contenders. Sectors are starting to collapse.
Have to reload. Hold up. Reload.
เอากันอยู่ปะเนี่ยสองคนอ่ะ
Never.
โดนไป 38
Down to final four squads.
โอเคตายเลยเฮียพาร์ทมามันแรงจริง
สองคนถือกันมาไอ้เหี้ยมีคน
นี่มีคน
อีกคน
Back up is on the guy.
มีคนอยู่ตรงตึกที่เราอยู่เมื่อกี้ ตึกนี้มันไม่โดนวงไปเถอะ
ตึกที่เราอยู่นะ
เออตึกเนี้ย
Hot. Am I on the ground?
อ้าวจ้าไอ้เหี้ย
เออมันโดนพี่มานัดหนึ่งกันนะ
ใช่ของผมสองของพี่โกหนึ่งอ่ะก็คือตายเลยเมื่อกี้
เราที่มันยิงอะเออ เออ
เนี่ย คนมันห้าว
มีคนข้างล่างคนข้างล่าง
คนข้างล่างล่างล่าง
Warning,
Need to reload.
watch out for collapsed sectors.
อุ้ย 60 60เพื่อนเนี่ย ตา ย
Let's keep it up. We're down to three squads.
เฮ้ยตึกตัวนึงตึกตัวนึง
กิน
Good kid.
ตรงนี้
Reloading.
มีบนหลังคาสองตัวแล้ว
Warning,
หลังคาก็มี
sectors will soon be collapsing.
ได้ไปเลยเดี๋ยวขึ้นไป
ตาย
โอ้ย <laughs> ไอ้มิกแม่งซ้ำพี่อีกอะซ้ำพี่เอกข้างล่างตัวนึง
ตรงไหนอีก
นี่
เดี๋ยวก่อน ยิงไปเดี๋ยวผมดูที่อื่นก่อน ตรงเราต้องเข้าวงแล้วพี่โก90 เมตร ไป เหลืออีก3ทีมเหลือ3ทีมสุดท้าย3ทีมสุดท้าย
เข้าวงเลยกันแล้ว
ลง ช่างหัวไอ้วงนี้ไปเดี๋ยวเราไปยิงดักมันจากข้างในวงเดี๋ยวเราไปยิงจากข้างในวงนี่ตึกนี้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 
Back up is on route.
ตึกนี้ไม่โดนวงตึกนี้ไม่โดนวง
Evaluating.
เดี๋ยวเรา
Backup is en route.
ดักมันเดี๋ยวเราดักมันบิ๊กมาเร็วบิ๊ก
เดี๋ยวเห็นมันยิงไอ้บิ๊กใหญ่เลย
ใช่ใช่เดี๋ยวยิงตีนี้เสร็จแล้วเหลืออีกที่หนึ่งละ เราค่อยเคลียร์
ว้ามันไปบนไงข้างบนไงบินเนี่ย ลงมาตึกหลังคาตึก โดน57โดน 37 ตายควาย
ตาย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 
Reload.
ไงก็ออกนอกวงอยู่ดีมึงอะเหลือตัวนึงอะนี่ไงไง
Be alert, contenders. A sector has collapsed.
สองตัว
Backup is en route.
ไอ้เหี้ยลอยโหยเหี้ยถ้าแม่งลอยแล้วไม่มีนี่นะ หายตัวเสร็จแล้วเมื่อกี้ ไล่ไปไล่ไป
Need to reload.
ตรงนี้
Sectors are about to collapse.
No.
The cooldown accelerator event is about to start.
นัดเดียวนัดเดียวแจ๋
ตาย
Reloading.
อีกตัวนึงอีกตัวนึงอยู่ไหนวะ
อุ้ยสไนด์ตรงนู้น ไม่ท่านกระโดดอ่ะ
ตรงไหนพี่
Contact.
อุ้ย
บนหอคอยบนหอคอยยิงมา
ช่างแม่งช่างแม่งไม่ยิงละ
Eyes on
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยไปบวกกับมัน เก็บของก่อนนะ กระสุน
Ammo check.
พี่โก้ข้างหลังนี่
เข้าวงเข้าวงเข้าวง
อ๋อโดนไปละ อยู่มัน
อ๋อเห็นแล้ว เข้าวงอยู่ดีอะ
Only two squads left, contenders.
ไม่ต้องไปบวก มันหรอกไอ้เหี้ยมันเป็นสไนอ่ะเหลือสองที่สุดท้ายแล้ว อย่าไปบวกกับมันอย่าไปบวกกับมัน
บิ๊กให้ฮิวตัวเองดิ
ไอ้นั่นตายไปแล้วไอ้ที่นั่นตายไปแล้ว
แตกไปดิสัตว์
Reload.
The cooldown accelerator event is ending.
กลางป่าอีกควาย
เหลืออีกตัวนึงอีกตัวนึงอยู่ไหนอ่ะ
อยู่หอคอยได้ไง เนี่ยอยู่เงี้ย
Reloading.
A sector has the showdown starts now.
ลงมาแล้ว
เจอแล้วผมเจอแล้ว
Guys.
The crown is incoming.
บีไปเก็บ
มีคอยเก็บแล้วกัน
บีไปเก็บ มันเหลือคนสุดท้ายแล้ว
มันกำลังจะชุบเพื่อนที่ว่า
ใช่ใช่
พี่วะกินหากัน
นี่มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
นั่นน่ะ ถึงตึก
ยิงอัดพัดมากเข้าไปตาย
Seize it for victory.
เย็ดเค ผมว่ามีมันว่ะโคตรมันแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย พี่ยิงโดนด้วยไงดูดิ เย็ดเค
ใครไม่รู้ลอยไปเมื่อกี้ตุ้มตายเลยตัวสุดท้ายอ่ะ
ของบิ๊กบ้างครับหน้าหรือของพี่วะ
ของผมครับของผมนัดแรก
ไม่รู้ครับมาใครไม่รู้อ่ะ
พี่นัดสองอ่ะ
ยิงนัดแรกก็
พี่ยิงจากหลังคาไปพัดมา
1,368 damage
ฮะ1,200พี่อ่ะ
1,300
1,284อ่ะ assist 5
เออ assist 5เหมือนกัน
โอ้มันนะเมื่อกี้โอ้ปืนพกแม่งยิงดีขึ้นเลยเวลาปรับอย่างนี้แล้วอะพี่ปรับแบบปรับใหม่ไง